ข้อดีของบ้านหลังนี้คือจะเป็นบ้านในท้ายที่ใหญ่ครับ การที่เราจัดฟังก์ชันข้างในให้ใหม่หมด ก็จะทำให้บ้านเนี่ยมีพื้นที่เยอะเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวก built-in เดิมๆแล้วอาจจะดูทำไว้เยอะจนน่าเสียดาย แต่เราก็ต้องจัดการเอาออกหมดครับ และการสำรวจบ้านในครั้งแรก ต้องทำการวางแผนรีโนเวทให้ดี เพื่อให้เป็นมาตรฐานที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตทั่วๆไปไว้ก่อน และความท้าทายมันก็อยู่ตรงนี้นี่แหละ
โอเคครับวันนี้มาวางสเปคนะครับหมู่บ้านมณีรินนะครับอันนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับบ้านเดี่ยวมีลักษณะโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับก็ตอนนี้ลักษณะบ้านก็ค่อนข้างโทรมนะครับแต่ว่าโครงสร้างค่อนข้างแข็งแรงนะครับเริ่มจากตัวหน้าบ้านก่อนเลยครับประตูเป็นประตูเหล็กนะครับสภาพเก่าแล้วเดี๋ยวผมจะรื้อออกทำโครงเหล็กใหม่นะครับรอบบ้านเลยรวมๆแล้วโครงหลังคาพวกสีหลังคาเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนสีใหม่ให้สีมันดูดีกว่านี้พวกต้นไม้ผมจะตัดออกให้หมดลักษณะภายในบ้านนะครับก็จะมีลักษณะที่ ค่อนข้างโทรมนะครับแต่โครงสร้างน่าจะแข็งแรงอยู่นะครับตัวพื้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสแตมป์คอนกรีตนะครับหลังนี้ตรงนี้เป็นป่ารกร้างเลยเราจะปรับเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับปรับยาวรอบเลยนะครับตรงนี้ปรับเป็นพื้นที่สีเขียวเราตัดต้นไม้นะครับ ชานพักตรงนี้เดี๋ยวเราจะปูกระเบื้องโอเคส่วนมานั่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะดูอีกทีนึงครับว่าเราจะปูกระเบื้องเป็นแนวนี้หรือเราจะทุบทิ้งนะครับให้มีลักษณะโล่งไปเลยนะครับเปิดโล่งนะครับข้างบ้านตรงนี้เป็นพื้นเดิมซุดเดี๋ยวตรงนี้เราจะทุบเราก็อาจจะเทเป็นขัดมันนะครับแล้วก็รอสรุปอีกทีนึงว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่แบบไหนนะครับโอเพนข้างนอกก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับข้างๆนี้เราทุบออกมาเลยนะครับไม่มีหมดแล้วเราก็จะแต่งฉาบเรียบนะครับให้เรียบร้อย อ๋อต้นไม้พวกน้ำตกอะไรเราจะทิ้งหมดเลยครับทุบหรือทิ้งหมดเลยเราก็จะปูเป็นหญ้าสีเขียวแทนนะครับ ใช่ มีอีกอย่างครับฝ้าภายนอกเนี่ย ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ฝ้าใหม่โครงใหม่ไปเลยนะครับแล้วก็เราก็จะตกแต่งด้วยไฟ LED นะครับดาวไลท์พาเนลนะครับ ประตูหน้าต่างเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นบานอลูนะครับให้แสงมันสว่างแล้วก็ดูใหม่นะครับ
ภาพลักษณ์โดยรวมของตัวบ้านอาจจะดูเก่าไปสักนิดนึงครับ แต่ก็จริงอยู่ที่ว่าของเดิมจะมีการปูกระเบื้อง มีการตกแต่งอะไรไว้ให้อยู่แล้ว แต่มันก็ผ่านกาลเวลามานาน เทรนด์ความนิยมเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ เราจึงต้องมาวิเคราะห์หน้างานอย่างละเอียดซะก่อน เพราะภาพลักษณ์ของตัวบ้านเวลามองเข้ามา ถือเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน
อลูพวกนี้เราไม่ใช้ละสีมันโบราณมันเก่าแล้วครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นสีปกติสีธรรมชาตินะครับ ลักษณะภายในห้องนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเป็นแกรนิโต้นะครับ60 x 60นะครับเปลี่ยนใหม่เลยฝ้าเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับตรงเนี้ยห้องนี้เราใช้โครงใหม่เลยดีกว่าครับ หรืออาจจะ drop เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับดูสภาพหน่อยเพราะว่า drop จะทำให้เพิ่ม space พื้นที่สูงขึ้นนะครับด้านข้างเนี่ยเป็นห้องโถงแล้วอาจจะเพิ่มเป็นบานอลูเพื่อทะลุเพิ่ม space ระหว่างห้องโถงกับห้องนั่งเล่นนะครับ โถงชั้น1บริเวณชั้น1เนี่ยจะมีลักษณะที่โครงสร้างนี่แข็งแรงอยู่นะครับผมว่าแข็งแรงอยู่เลยฝ้าเนี่ยมันจะเป็นฝ้าเดิมของโครงการเราจะเปลี่ยนฝ้าใหม่โครงใหม่นะครับพวกหน้าต่างอะไรเงี้ยเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่เลยครับเป็นบานอลูใหม่เลยนะครับพวกนี้อาจจะไม่ดีละ โถงตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเป็นแกรนิโต้หมดเลยนะครับห้องน้ำชั้น1อันนี้ ประตูไม้เป็นประตูอย่างดีนะครับเป็นประตูดีมากเลยเราจะไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยนลูกบิดพอนะครับแล้วภายในเนี่ย เราเปลี่ยนกระเบื้องหมดเลยนะครับแล้วก็ฝ้าใหม่โครงใหม่นะครับ shower เราจะไว้ตำแหน่งเดิมแล้วก็ drop นะครับส่วนอ่างตรงนี้เราจะทุบ แล้วก็เป็นอ่างแขวนนะครับเป็นอ่างแขวนให้เขาเพราะว่าอันนี้มันดู อึดอัดเกะกะนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับหลังนี้หน้าต่างประตูห้องน้ำสุขภัณฑ์ใหม่กระเบื้องใหม่ทั้งหลังเลยครับแล้วก็พวกคอนกรีตอะไรพวก เหล็กโครงสร้างเดิมเนี่ยเราจะไม่ค่อยยุ่งกับมันเราจะยุ่งส่วนที่ยุ่งได้เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้ายุ่งส่วนที่ต่อเติมมากเนี่ยจะมันไม่ดีกับตัวบ้าน ตรงนี้นะครับประตูเนี่ยเราอาจจะขยายเป็นบานอลูนะครับเพื่อออกครัวเพิ่มสเปซนะครับ ออกไปทางครัวเพราะว่าอย่างเงี้ยมันดูอึดอัดนะครับดูแคบ อันนี้เป็นห้องครัวนะครับเป็นห้องครัวตอนนี้ห้องครัวเนี่ยได้ถูกต่อเติมออกมา ดูจากข้างนอกแล้วครับเนี่ยโครงสร้าง เพิ่มหลังคาเพิ่มฝ้านะครับตรงเนี้ย ส่วนตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะรอสรุปอีกทีนึงแต่ที่วางเอาไว้เนี่ยอาจจะต้องทุบส่วนนี้ทิ้งอาจจะเป็นโซนซักล้างนะครับแล้วส่วนตรงเนี้ยอาจจะเป็น มีประตูกั้นมีพวกบานอลูนะครับมีประตูเพื่อออกไปลานซักล้างได้นะครับแล้วออกมาในส่วนนี้อาจจะเป็นส่วนเคาน์เตอร์นะครับส่วนของเคาน์เตอร์ครัวอาจจะมีเคาน์เตอร์ตู้เย็นอะไรนี่นะครับอยู่ทางนี้ไปเลยนะครับอันนี้อาจจะเป็นของแม่บ้านนะครับ เป็นห้องน้ำแม่บ้าน ห้องน้ำแม่บ้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนประตูให้เขานะครับเปลี่ยนประตูเปลี่ยนกระเบื้องอุปกรณ์นะครับสุขภัณฑ์ใหม่หมดเลยนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยมี shower ตรงนี้อาจจะเพิ่มช่องแสงนะครับมีหน้าต่างให้เขานะครับ1บานเป็นบานอลูนะครับบานกระทุ้งนะครับ ห้องนี้เดี๋ยวอาจจะเพิ่มช่องแสงนะครับเพราะว่าห้องนี้มันมืดมากเลยอาจจะมีช่องแสงให้เขา นะครับตรงนี้แล้วก็พื้นก็ปูกระเบื้องปกติ ฝ้าเนี้ยใช้ฝ้าใหม่นะครับโครงเดิมได้นะครับบวกดาวไลท์นะครับ โอเคตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรละ อันนี้ประตูนะครับประตูจาก ที่จอดรถเราจะออกจากรถแล้วก็เดินเข้าทางนี้ได้นะครับ นี่ครับนี่ก็มีชานพักเราจะปูกระเบื้องไปเลยนะครับปูกระเบื้องให้เขา โอเคครับอันนี้ตัวข้างบ้านนะครับตัวข้างบ้านเนี้ยเราจะรื้อโครงพวกโครงไม้เนี่ยเราจะรื้อทิ้งหมดแล้วนะครับเราจะไม่ใช้แล้วพวกนี้เราก็จะทุบทิ้งนะครับข้างบ้านเนี่ยจะมีห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้องก็อาจจะเป็นห้องน้ำสำรองนะครับอันนี้เราเอาออกเลย นะครับ หมายถึงว่าเปลี่ยน finishing ใหม่ จะเป็นห้องน้ำข้างนอกภายนอกแล้วครับเปลี่ยนประตูให้เขาใหม่นะครับ อันนี้ก็มีประตูอีกอันนึงเป็นประตูไปโถงเหมือนกันเดี๋ยวรอสรุปอีกทีนึงว่าจะเป็นแบบไหนนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เข้าห้องครัวปกติครับแต่ที่เรา ออกแบบไว้อาจจะทุบทิ้งดีไซน์ใหม่นะครับแต่มันจะมีแปลนว่าอีกทีหนึ่งว่าหน้าตาของมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ที่เห็นนะครับตอนนี้สภาพเนี่ยมันจะดูแคบอึดอัดแล้วก็แสงสว่างน้อยนะครับเราจะปรับให้มีช่องแสงเยอะ เปลี่ยนจากประตูหน้าต่างที่เป็นบานไม้จะเป็นบานอลูมิเนียมแทนใช่ครับแล้วก็พวก ส่วนต่อเติมทั้งหลายเนี่ยเราก็จะปรับใหม่นะครับเป็นแบบ ให้มีโล่งขึ้นปรับส่วนครัว นะครับแล้วก็ส่วนซักล้างนะให้ดูแบบสว่างแล้วก็กว้างขึ้นนะครับให้ดูไม่อึดอัดนะครับพวกโถงภายในชั้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะปรับฝ้าเพดานนะอาจจะแบบให้สูงขึ้นหน่อยให้มีสเปซระหว่างพื้นถึงฝ้านะให้มันมากขึ้นทำให้ดูโปร่ง
งานรื้อภายในจะเห็นว่าเยอะหน่อยครับเพราะลักษณะบ้านถ้าให้พูดตรงๆก็คืออึดอัดพอสมควรบรรยากาศค่อนข้างทึบและก็ดูมืดอันดับแรกเลยที่เราต้องทำคือการรื้อแน่นอนแหละครับแต่เราจะทำการปรับ finishing ให้ใหม่ให้ออกมาเป็นสไตล์ Bangkok Asset ครับ บนชั้น 2 ก็จะต้องมีอะไรที่ปรับอีกหลายจุดครับเพราะที่ชั้น 2 นี้จะเป็น part ของการอยู่อาศัยพักผ่อนแล้วการใช้งานจะต่างจากชั้นแรกพอสมควรการเลือกวัสดุหลายๆอย่างก็ต้องคอย support ในเรื่องของไลฟ์สไตล์การพักผ่อนด้วยนี่ก็เป็นส่วนสำคัญของการมาวางสเปคเหมือนกัน
มาที่ชั้น2นะครับชั้น2อันเนี้ยเป็นพื้นไม้นะครับอันนี้เราจะขัดเคลือบโอเคส่วนหน้าต่างตรงนี้ช่องแสงเนี่ยเราจะเปิด เป็นบาน fix นะครับเป็นบานอลูบาน fix เพื่อรับแสงเข้ามาในตัวบ้านนะครับให้มีความสว่างแล้วก็ดู กว้างมากขึ้นนะครับ ชั้น2ฝ้าชั้น2เนี่ยจะเป็น C-line นะครับเราจะเปลี่ยนจาก C-line เป็นฝ้าฉาบเรียบปกตินะครับเรียบเปลี่ยนใหม่เลยครับโครงใหม่ฝ้าใหม่นะครับส่วนตัวพื้นอันนี้ตัวพื้นมันจะเป็นกระเบื้องนะครับเราจะเปลี่ยนจากกระเบื้องเนี่ยเราจะเลาะแล้วอาจจะเป็นลามิเนตนะครับหรือ SPC เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคมาดูห้องนอน master นะครับ ห้องนอน master เนี่ยก็สรุปง่ายๆคือเปลี่ยนพื้นเป็นลามิเนตนะครับบานกระจกเราก็จะเปลี่ยนเป็นบานอลูนะครับจะมีห้องน้ำ1ห้องนะครับห้องนอน master จะมีระเบียงด้านนอกนะครับระเบียงด้านนอกเนี่ยเราจะมีประตู1บาน บานนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ มาด้านนอกจะมีกระเบื้องเราจะเลาะกระเบื้องนี้เราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็รื้อทิ้งเลยนะครับ ระเบียงชั้น 2 พื้นลักษณะแข็งแรงนะครับแล้วก็เราก็จะอาจจะปูใหม่นะครับแข็งแรงดีปูใหม่โครงสร้างใช้ได้ เลย ด้านนี้จะเป็นหลังคาที่ส่วนต่อเติมนะครับหลังคาส่วนต่อเติมเนี่ย เราจะเอาออกแล้วเปลี่ยนเป็น metal sheet นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเราก็จะดูอีกทีนึงว่า metal sheet เนี่ยจะรับโครงหลังคาส่วนไหนนะครับเดี๋ยวตามดีไซน์ออกแบบนะครับผม ฝ้าเนี้ยมีลักษณะเป็นฝ้าไม้ปกตินะครับอันนี้เราสามารถเก็บไว้ได้อยู่ทาสีนะครับเปลี่ยนไฟนะครับ ห้องนอนเนี้ยสามารถทะลุไปที่ระเบียงได้2ทางนะครับมีด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะครับด้านนี้เราอาจจะเปิดโล่งนะครับเป็นบานอลูโล่งเลยนะครับเพื่อเอาแสงเข้ามาแล้วจะได้มีพื้นที่แบบสว่างสว่างแสงเข้านะครับโอเคฝ้าข้างนอกเราก็จะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเป็นฝ้ากันชื้นฉาบเรียบนะครับผม ใส่ดาวไลท์พื้นก็จะปูกระเบื้องนะครับ ส่วนบริเวณระเบียงชั้น2เนี่ยครับจะมีลักษณะที่ใหญ่มากเดี๋ยวเราจะออกแบบหรือว่าแก้ไขยังไงเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับ ด้านนี้เป็นอาจจะเป็นส่วนต่อเติมที่เขาทำเอาไว้นะครับปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องใหม่หมดเลยนะครับส่วนไฟเนี่ยไฟตกแต่งเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่เพราะอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ ห้องนอน2เหมือนกันครับตรงนี้เราจะขยายเป็นบานอลูนะครับฝ้าใหม่โครงใหม่เลยนะครับผมเฟอร์นิเจอร์นี่เรารื้อออกเลยนะครับห้องนอน3โอเคครับช่องแสงหน้าต่างเปลี่ยนใหม่เป็นบานอลูใหม่ฝ้าใหม่โครงใหม่ครับผม ห้องน้ำเนี้ย เราจะออกแบบตรงนี้เราอาจจะดีไซน์เป็นเคาน์เตอร์ เหลี่ยมนะครับแล้วก็เป็นอ่างวางบน พวกผนังเนี่ยเราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยส่วนอ่างอาบน้ำเนี่ยเราจะทุบทิ้งเลยแล้วกลายเป็น shower แทน เราจะก่อเป็นเบิ้ลผนังนะครับเบิ้ลผนังแล้วก็เป็น shower อาบน้ำปกติ นะครับผม ห้องน้ำเนี้ยเป็นห้องน้ำกลางจะมีประตู2ห้องนะครับประตูออกไป master แล้วก็ประตูโถงชั้น2นะครับผม ระบบไฟที่นี่นะครับเป็นระบบเดินลอยนะครับตีกิฟเดินลอยครับเราจะใช้ระบบเนี้ยไม่เอาละเราจะเปลี่ยนใหม่เป็นฝังผนังไปเลยครับ กรีดแล้วฝังผนังเลยเพราะว่าเดินลอยนี้ ถ้าบ้านลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยครับ ตีกิฟเนี้ยเราไม่เอาละเราจะเปลี่ยนเป็น ฝังผนังไปเลยครับ ใช่ระบบน้ำเนี่ยเราก็ต้องเดินใหม่นะครับห้องน้ำเนี่ยมีหลายโซนอยู่เราก็ต้องแบ่งดีแล้วก็ดูอีกทีหนึ่งว่าน้ำมันเดินได้ทุกจุดไหมใช่ครับ อันนี้ตู้ไฟของบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวต้องเช็คต้องให้ช่างไฟมาเช็คทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงครับผมโอเค
บ้านหลังนี้มีฟังก์ชันที่ต้องปรับเยอะเลยครับ ฉะนั้นบางครั้งในการวางสเปคอาจจะไม่ได้จบแค่นี้ เราจะต้องมีการระดมความคิดเพื่อให้บ้านออกมาตอบโจทย์ยุคสมัยที่สุด และพร้อมอยู่แบบที่เหลือไว้ให้แค่คุณย้ายเฟอร์นิเจอร์เข้ามา เท่านั้นเองครับ
หลังนี้นะครับ ผมว่าเป็น modern luxury ดีกว่าน่าจะเหมาะนะครับ เดี๋ยวไปสรุปอีกทีกับทีมงานนะครับผม
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ